ก้า ซึ่งยังมีมาตรการป้องกันอยู่ เพียงแต่ผ่อนคลายไปเยอะ นาฬิกาทุกประเภทแม้กระทั่งนาฬิกาเข็ม ก็ห้ามนำเข้าสแกน ที่วิชาแรกจะปล่อยลงมาทานอาหารแล้วแล้วขึ้นไปก็สแกนอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าได้ประกาศอันนี้วันแรก วันพรุ่งนี้ก็จะรับเฉพาะกุญแจ
ผู้ชายจัดมาเลย ไปเชิญมาได้นี่ ไป
ก็ไปกวาดนั่นแหละในกวาดที่บอก
ตามข้อสอบ และกระดาษคำตอบขึ้นห้องสอบเรียบร้อยแล้ว ขอให้คณะกรรมการผู้สอบตรวจสอบ ความเรียบร้อยของห้องสอบก่อนที่จะอนุญาตให้ผู้เข้าสอบความเรียบร้อยของห้องสอบก่อนที่จะอนุญาตให้ผู้เข้าสอบเข้าห้องสอบนะครับ ให้เข้าห้องสอบ หากผู้เข้าสอบไม่มีบัตรแสดงตนจะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบ ได้
ธรรมดา
โดยให้กรรมการสอบตรวจสอบหลักฐานบัตรแสดงตนของผู้เข้าสอบทุกคนก่อนที่สนามสอบสำหรับการสอบแข่งขันและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ
และธรรมดารูปที่บอก กุญแจรีโมท
พลาสติก
อะไรน่ะ
กระปุกพลาสติกค่ะกบเราดินสอ
ว่าเอ๊ะเขาให้เอา
โอเค เอามาตี
เด็กก็ควรใช้ใช่ไหม
บ้านโอ้โห อันนี้หนีห่าวไหม
ค่ะภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
เอา